สถานีแมคเมอร์โด ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในแอนตาร์กติกา ตั้งอยู่บนคาบสมุทรทางใต้ของเกาะรอส ในอ่าวแมคเมอร์โด ห่างจากนิวซีแลนด์ไปทางใต้ประมาณ 3,500 กิโลเมตร และนี่คือสถานีวิจัยแอนตาร์กติกที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา สถานีนี้เปิดดำเนินการในปี 1956 และรองรับผู้อยู่อาศัยได้มากถึง 1,200 คน ในเดือนมกราคมปี 2015 วิศวกรการบินของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งประจำการในฝูงบินพัฒนาแอนตาร์กติกที่แมคเมอร์โดเป็นเวลา 14 ปี ได้เข้ามาพบกับนักข่าวลินดาโมนตันฮาว พร้อมเรื่องราวที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นั่น ลินดาโมตันฮาวเล่าว่า ในเดือนมกราคมปี 2015 ฉันได้รับอีเมลจากวิศวกรการบินของกองทัพเรือที่เกษียณแล้ว ซึ่งเรียกแทนตัวเองว่าไบรอัน ได้ให้ข้อมูลเพื่อเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชน ตั้งแต่ปี 1983 จนกระทั่งเกษียณอายุราชการกองทัพเรือในปี 1997 เขาอยู่ในภารกิจทุกรูปแบบ ที่เรียกว่าการสำรวจฝูงบินแอนตาร์กติก ซึ่งรวมไปถึงการช่วยเหลือผู้คนเข้าออกสถานที่ต่างๆ ในการเดินทางทั้งหมดนี้ ไม่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดใดๆเกิดขึ้น และทันใดนั้นมันก็เกิดเรื่องต่อๆกัน ในระหว่างภารกิจฝูงบินในเทือกเขาทรานแอนตาร์กติกา ลูกเรือทั้งหมดต่างเห็นวัตถุสีเงินจำนวนมากพุ่งเข้ามา และพวกมันก็อยู่รอบๆเต็มไปหมด พอเคลื่อนที่ถึงจุดหนึ่งพวกมันก็หายไป ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นครั้งเดียวเท่านั้น แต่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ตามที่ผู้ให้ข้อมูลบอกไว้ นี่เป็นเพียงหนึ่งในความลึกลับมากมายในทวีปน้ำแข็ง ที่เขาพบเห็นในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นั่น พวกเขาได้รับมอบหมายงานไม่นานหลังจากนั้น โดยที่ต้องเดินทางผ่านเขตห้ามบิน แต่เพราะเป็นเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ จึงทำให้พวกเขาเห็นอะไรผิดปกติในพื้นที่บริเวณนั้น มันเหมือนทางเข้าถ้ำที่มีขนาดใหญ่มาก แต่เอียงลงไปใต้ดิน มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 60 เมตร และเขาบอกว่า อุปกรณ์การบินของเราก็เกิดขัดข้องและไม่ทำงาน เราสูญเสียไฟฟ้า เรามีความผิดปกติของสนามแม่เหล็ก และเราสรุปว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับรูนี้ที่ทำให้เกิดปัญหาตามมา ต่อมาพวกเขาก็ได้รับการรักษาพยาบาล พวกเขาทั้งหมดได้รับคำสั่งจากชายในชุดสูทที่มาจากวอชิงตันดีซี และอย่างที่เขาบอกว่า เราทั้งหมดไม่เคยบินข้ามหลุมนั้น และเราจะไม่พูดถึงมันอีก แต่สิ่งเหล่านี้ยังปรากฏอยู่เรื่อยๆ หรือบางทีอาจมีบางสิ่งทางโบราณคดีในทวีปแอนตาร์กติกาหรือไม่ ตามที่นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณกล่าวไว้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการพบหลุมขนาดใหญ่ในน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา แต่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว สิงหาคมปี 1946 พลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ด นายทหารเรือและนักสำรวจของสหรัฐ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเดินทางกลุ่มแรกๆ ที่เดินทางไปทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ พวกเขาได้ปฏิบัติการเดินทางครั้งใหญ่ที่สุด ที่เคยเดินทางไปแอนตาร์กติกา ด้วยเรือ 13 ลำ เครื่องบิน 23 ลำ และเจ้าหน้าที่ทหารกว่า 4,700 นาย นี่คือปฏิบัติการสำคัญอย่างมาก หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งในเป้าหมายอย่างเป็นทางการของภารกิจ คือการตรวจสอบพื้นที่สำหรับฐานทัพที่มีศักยภาพในแอนตาร์กติกา แต่ระหว่างการสำรวจ พลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ดได้พบบางสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างมาก เรื่องนี้กล่าวกันว่ามาจากไดอารี่ของพลเรือเอกเบิร์ด แต่ไม่ใช่เรื่องราวการเดินทางที่ถูกตีพิมพ์ขึ้น โดยมีบางเรื่องที่ถูกระงับไว้โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ซึ่งพบว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวอย่างมาก พลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ดเล่าเรื่องที่ไม่ธรรมดาไว้ว่า เขาค้นพบความลับบางอย่าง ว่ามีทางเข้าสู่ใจกลางของโลกผ่านแอนตาร์กติกา ขณะที่เขานำเครื่องบินลงไป ทันใดนั้นเขาก็มองเห็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่บริเวณนั้น เมื่อฝูงบินบินลงใต้พื้นโลก จนกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขจี เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่ธรรมดานี้ ทันใดนั้นเขาก็เริ่มเห็นเมืองสีรุ้ง ส่องแสงระยิบระยับที่ดูเหมือนทำจากคริสตัล หลังจากนั้นเครื่องบินของเขาก็ถูกควบคุมโดยอะไรบางอย่าง เป็นวัตถุรูปร่างคล้ายจานบินอยู่รอบๆตัว ซึ่งนำเขาลงสู่พื้นดิน จากนั้นก็พาเขาไปยังพื้นที่ที่เป็นโพรง ซึ่งเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ตัวเขาเองเรียกแทนชื่อว่าเจ้านาย ในไดอารี่บอกว่า พวกเขาผิดหวังอย่างมากกับสิ่งที่มนุษย์ทำ เกี่ยวกับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ และวิธีที่มนุษย์โลกทำลายฮิโรชิมา และนางาซากิเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขากังวลอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวโลก และได้บอกพลเรือเอกเบิร์ดว่า พวกเขาหวังว่ามนุษยชาติจะหยุดสิ่งนี้ในท้ายที่สุด สำหรับนักวิจัย UFO แล้ว เรื่องราวจากบันทึกประจำวันของพลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ดมีความสำคัญเป็นพิเศษ เนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า ยุค UFO สมัยใหม่เริ่มขึ้นทันทีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และการระเบิดของปรมาณูลูกแรก ได้มีรายงานการพบเห็น UFO จำนวนมาก ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับไซโลขีปนาวุธนิวเคลียร์ เรื่องราวของพลเรือเอกริชาร์ดเบิร์ดสอดคล้องกับเรื่องราวที่เราได้ยินมากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประเภทเทวทูตหรือนอกโลกที่มีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษยชาติกำลังทำกับอาวุธนิวเคลียร์ ท้ายที่สุดแล้วเราจะไม่เพียงแค่ทำลายตัวเราเองเท่านั้นแต่อาจเป็นอันตรายต่อโลกของเราซึ่งก็เป็นโลกของพวกเขาเช่นกัน ถ้าไดอารี่ลับของพลเรือเอกเบิร์ดเป็นเรื่องจริงมันไม่เพียงแต่เปิดเผยสิ่งมีชีวิตขั้นสูงอาศัยอยู่ภายในโลกเท่านั้นแต่ยังเผยให้เห็นว่าพวกเขากำลังเฝ้าติดตามสิ่งที่เกิดขึ้นกับพื้นผิวโลกอีกด้วย หลังจากการเผชิญหน้าอันเหลือเชื่อนี้พลเรือเอกเบิร์ดกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันเรื่องราวที่พบเจอแต่ได้รับคำสั่งให้เก็บเรื่องราวนี้ไว้ หลังจากที่เขากลับมาจากภารกิจครั้งนี้เขาถูกนำตัวไปยังที่ทำการของรัฐบาลซึ่งบอกแก่เขาว่าเขาจะไม่พูดเรื่องนี้ต่อสาธารณะและทุกอย่างที่เขาพูดจะถูกเก็บเป็นความลับ เรื่องราวชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งระหว่างประเพณีโบราณของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่อาศัยอยู่ในโลกกับปรากฏการณ์ UFO ในยุคปัจจุบัน นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเชื่อว่าเราอาจเข้าใกล้เวลาที่เราจะได้เผชิญหน้ากันแล้ว นักธรณีวิทยากระแสหลักเชื่อกันมานานแล้วว่า มนุษย์โบราณไม่เคยตั้งถิ่นฐานบนแอนตาร์กติกามาก่อน เพราะสภาพอากาศที่ไม่เป็นมิตร แต่ในปี 2016 ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นการก่อตัวที่แปลกประหลาด ซึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำแข็ง ทำให้นักวิจัยบางคนเชื่อว่า มันอาจเป็นพีระมิดที่มนุษย์สร้างขึ้น และเมื่อเร็วๆนี้ มีรายงานจำนวนมากเกี่ยวกับพีระมิดขนาดใหญ่ในทวีปแอนตาร์กติกา พวกมันยื่นออกมาจากน้ำแข็งและหิมะ และดูสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่อยู่ในอียิปต์ มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สมบูรณ์แบบ เป็นไปได้หรือไม่ ที่บรรพบุรุษของเราไปถึงทวีปแอนตาร์กติกา และอาจตั้งพีระมิดขึ้นที่นั่น หากความคิดที่เหลือเชื่อดังกล่าวเป็นจริง ย่อมเกิดคำถามตามมาว่า โครงสร้างขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นบนทวีปแอนตาร์กติกานั้น สร้างขึ้นได้อย่างไร และสร้างขึ้นเมื่อใด แม้อาจดูเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด ว่าพีระมิดอาจมีอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกา แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักโบราณคดีพบพีระมิดทั่วโลกที่สูญหายไปหลายศตวรรษ โดยเข้าใจผิดว่าเป็นการก่อตัวตามธรรมชาติ หรือซ่อนอยู่ในสถานที่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ พวกเขาถูกค้นพบในที่ราบทางตอนเหนือของเปรู ฝังอยู่ใต้ดินและซากปรักหักพังในอินโดนีเซีย และอาจมีอยู่ในลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนีย เราพบหลักฐานของโครงสร้างพีระมิดอยู่ทั่วโลก และเราควรมองหาความเป็นไปได้ ที่จะมีที่อยู่อาศัยบนแอนตาร์กติกา อารยธรรมที่สาบสูญ อาจเป็นสมัยโบราณ และบางทีอนุสรณ์สถานที่เก่าแก่ที่สุดของอารยธรรมเราเอง ก็อาจมีพื้นเพมาจากแอนตาร์กติกามาก่อน หากพีระมิดขนาดมหึมาในแอนตาร์กติกาเป็นโครงสร้างเทียม มันน่าจะเป็นพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และในความเป็นจริง มันอาจเป็นพีระมิดต้นแบบที่พีระมิดอื่นๆบนโลก ได้รับการออกแบบให้มีหน้าตาเหมือนกัน มีการวิจัยอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับพีระมิดทั่วโลก ในแง่ของโครงสร้างของมันกับทฤษฎีหนึ่งมีอยู่ว่า พีระมิดถูกสร้างเป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน ดังนั้นหากคุณมีสิ่งเหล่านี้วางเป็นระบบอยู่ทั่วโลก เพื่อทำให้เกิดประจุไฟฟ้า ก็เป็นไปได้ที่จะสร้างคลื่นนิ่งทั่วไป ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นการส่งผ่านพลังงานแบบไร้สาย มีการตั้งทฤษฎีว่า เรือบินโบราณและเรือที่มีเทคโนโลยีสูง สามารถใช้ระบบพลังงานไร้สายที่เชื่อมต่อถึงกันนี้ เพื่อนำทางไปรอบๆโลก และมันก็สมเหตุสมผลอย่างมาก หากมีโครงข่ายพลังงานพีระมิดทั่วโลกแบบนี้ ในทวีปแอนตาร์กติกาก็จะมีพีระมิดด้วยเช่นกัน แล้วแนวคิดทั้งหมดของโครงสร้างพีระมิดเหล่านี้มาจากไหน มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีกฎเกณฑ์ และโครงสร้างเหล่านี้มีอยู่ทั่วโลก ดังนั้น คุณรู้ว่าอะไรคือแรงผลักดัน อะไรคือต้นกำเนิด และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น พวกมันมีต้นกำเนิดในทวีปแอนตาร์กติกาหรือไม่ พีระมิดที่โจเซฟไวท์ค้นพบใกล้กับเทือกเขาแชคเคิลตัน และรูปทรงพีระมิดอื่นๆที่เพิ่งถ่ายภาพในแอนตาร์กติกา อาจเป็นหลักฐานการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาวในอดีตหรือไม่ และหากพวกมันเป็นโครงสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นจริง สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ในสถานที่ที่ถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งมานานกว่า 12 ล้านปี ตามที่นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณกล่าวไว้ แอนตาร์กติกาอาจไม่ได้เป็นทวีปที่ถูกแช่แข็งมานาน เท่าที่นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักนำเสนอ และพวกเขากล่าวว่าสามารถหาข้อพิสูจน์ได้ โดยการตรวจสอบแผนที่อายุ 500 ปี ที่แสดงภาพทวีปนี้โดยไม่มีน้ำแข็งมาก่อน แอนตาร์กติกาตะวันออก ตุลาคมปี 2015 นักวิทยาศาสตร์ที่นาซาประกาศว่า แม้จะคิดเป็นอย่างอื่นมาหลายปี ตอนนี้พวกเขาก็พบว่า น้ำแข็งในภูมิภาคนี้กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นจริงๆ โดยเฉลี่ย 82 พันล้านตันต่อปี ขณะนี้ปริมาณหิมะกำลังเพิ่มน้ำแข็งให้กับพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีป แต่ที่ในเวลาเดียวกัน ธารน้ำแข็งกำลังละลายอย่างรวดเร็วตามแนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาตะวันตก นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่า ตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมา น้ำแข็งมากถึง 60 ลูกบาศก์กิโลเมตร ซึ่งเทียบเท่ากับอาคารเอ็มไพร์สเตท 70,000 แห่งกำลังหายไปในมหาสมุทรในแต่ละปี แต่ทำไมน้ำแข็งที่นี่จึงละลาย เมื่อมันเติบโตขึ้นทั่วทั้งส่วนที่เหลือของทวีป เราเห็นภาพกราฟิกเหล่านี้ของแผ่นน้ำแข็งที่ละลายและตกลงไปในทะเล แต่จริงๆแล้ว มีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นที่แผ่นน้ำแข็งกำลังละลายจริงๆ สิ่งที่แปลกมากก็คือ ด้วยปัจจัยต่างๆมากมาย ที่น้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกาอาจมีการเติบโตและขยายออกไป ทำให้เราไม่สามารถปฏิเสธความเป็นไปได้ ที่ในบางกรณีอาจมีเมืองทั้งเมืองที่ถูกสร้างขึ้นใต้ดิน ซึ่งอาจได้รับการดูแลอย่างแข็งขันโดยมนุษย์ต่างดาวในขณะนี้ และในขณะที่เมืองเหล่านั้นถูกขับเคลื่อน หรือขยายขนาดจนปล่อยความร้อนออกมา และความร้อนนั้นก็ทำให้น้ำแข็งที่อยู่ด้านบนละลาย หากมีสิ่งที่ฝังอยู่ใต้น้ำแข็งหลายไมล์ที่ทวีปแอนตาร์กติกา นั่นหมายความว่า สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นก่อนยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย แล้วใครจะรู้ว่าเราจะพบอะไรที่นั่น เราอาจลงเอยในสถานการณ์ที่ไม่สามารถปกปิดสิ่งนี้ได้อีกต่อไป โดยที่ซากปรักหักพังที่มองเห็นได้ พีระมิดขนาดมหึมา หรือเสาโอเบลิสที่มีอยู่มากมาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ภายใต้น้ำแข็งแห่งแอนตาร์กติกาอาจมีสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก อาจมีเมืองต่างๆอยู่ใต้พื้นดินที่นั่น และสิ่งสำคัญที่สุด คือมันจะทำให้ระบบความเชื่อทั้งหมดของมนุษยชาติเปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เรารู้ แท้จริงแล้วมีอะไรอยู่ใต้น้ำแข็งและหิมะในทวีปแอนตาร์กติกา ทวีปเยือกแข็งแห่งนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์อันเขียวชอุ่ม รวมถึงพีระมิดที่เกิดขึ้นก่อนในอียิปต์หรือไม่ และหากมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ในทวีปน้ำแข็งจริงๆ ผู้มาเยือนจากโลกอื่นเหล่านี้ยังคงซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้หรือไม่ เอ็ดฟู ประเทศอียิปต์ บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ วิหารเอ็ดฟูเป็นหนึ่งในวิหารที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีในส่วนของอาณาจักรโบราณ ซึ่งมีอายุย้อนไปถึง 237 ปีก่อนคริสตกาล วิหารเอ็ดฟูมีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อคุณเข้าไปในวิหารแห่งนี้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเข้าไปในหนังสือที่เต็มไปด้วยข้อความทุกผนัง เสาทุกต้น ผนังทุกห้อง เต็มไปด้วยสิ่งที่พวกเขาเรียกรวมกันว่า ตำราเอ็ดฟู สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ข้อความเหล่านี้ส่วนใหญ่พูดถึงการสร้างโลกใบใหม่ ตามข้อความได้บอกว่า โลกถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าผู้ทรงพลังซึ่งลงมาจากท้องฟ้า และเทพเจ้าเหล่านี้ได้ก่อตั้งสถานที่ที่เรียกว่าเกาะแห่งไข่เป็นที่แรก และผู้อาศัยอยู่ในโลกตำนานดึกดำบรรพ์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมาก ซึ่งดูเหมือนจะมีอยู่3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเรียกว่าปราชญ์ กลุ่มหนึ่งเรียกว่าผู้สร้าง และอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเซปทิล ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับอย่างมาก และมักจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำอยู่บ่อยครั้ง หลังจากนั้นชาวอียิปต์มีความเชื่อว่า มีเทพเจ้าหลายองค์มาสร้างวิหารแห่งแรก และสิ่งเหล่านี้กลายเป็นพิมพ์เขียวสำหรับวิหารทุกแห่งในอียิปต์ เมื่อเทพเจ้าผู้สร้างทุกองค์ได้ทำหน้าที่ของตนในการสร้างโลกเสร็จแล้ว พวกเขาก็พบกับนกตัวใหญ่และกลับขึ้นสู่ท้องฟ้า ชาวอียิปต์โบราณเชื่ออย่างสุดใจว่า ทุกสิ่งที่ระบุไว้ และจารึกไว้บนผนังเหล่านี้เป็นความจริง หากในกำแพงบอกว่ามีเกาะอยู่แห่งหนึ่งในดินแดนอันห่างไกล ซึ่งเป็นสถานที่ที่เทพเจ้าจะกลับขึ้นสู่ท้องฟ้า สำหรับชาวอียิปต์โบราณผู้ศรัทธาแล้ว จะเชื่อว่าเกาะมีอยู่จริงอย่างแน่นอน ตามตำราของเอ็ดฟูได้เล่าว่า ไม่มีผู้อาศัยเหลืออยู่ที่นั่นแม้แต่ผู้เดียว และหลังจากหลายชั่วอายุคน เกาะแห่งนี้ก็ประสบชะตากรรมอันเลวร้าย ดูเหมือนว่าเทพเจ้าเหล่านี้ หลังจากสร้างวิหารเสร็จแล้ว พวกเขาก็มอบงานให้กับเชื้อสายทางประวัติศาสตร์ แล้วออกเดินทางต่อไป และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่าง ซึ่งดูเหมือนจะเกิดสงครามขึ้นกับเทพเจ้าเหล่านี้ นำโดยเทพเจ้ามีใบหน้าเหี่ยว และเขาต่อสู้กับศัตรูประเภทหนึ่งที่เป็นตัวแทนของงู บนท้องฟ้าปรากฏสิ่งที่เรียกว่างูศัตรู หลังจากที่พวกมันปรากฏตัวก็เป็นเวลาแห่งความมืด ทันใดนั้นก็มีน้ำท่วมใหญ่ทำลายเกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และเมื่อน้ำลดลงสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ก็หายไป บางทีงูศัตรูตัวนี้ที่ลงมาจากท้องฟ้า ก็คือความทรงจำของดาวหาง ที่เข้ามาในระบบสุริยะชั้นในของเราที่พังทลายลง ทำให้เกิดความหายนะและการทำลายล้าง บางทีเรื่องราวของภัยพิบัติโบราณ ที่จารึกไว้บนผนังวิหารเอ็ดฟูนั้น อาจเป็นการบรรยายถึงเหตุการณ์ทางธรรมชาติ หรือมันเป็นการโจมตีโดยเจตนา หรือเป็นการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่อารยธรรมนอกโลก ซึ่งมีอยู่ในสถานที่ที่เรารู้จักในปัจจุบันคือทวีปแอนตาร์กติกา